เรื่องของการใช้จ่ายสมมุติถ้าเราได้มานะคะเราก็ต้องมีได้มีจ่ายแล้วเราก็ต้องมีเก็บนะคะส่วนส่วนที่เราได้มาเนี่ยเราก็จะแบ่งนะคะก็คือง่ายๆก็คือแบ่งมาสมมติร้อยบาทเราก็อาจจะแบ่งเก็บไว้สักแบบเก็บแบบไม่ยุ่งไปยุ่งกับมันสักสามสิบเอาไว้เยอะๆไว้หน่อยนะคะส่วนยี่สิบเนี่ยเอาไว้ใช้จ่าย
เพราะเรื่องเงินเป็นเรื่องของทุกคน มาร่วมวางแผนชีวิตคิดโจทย์การเงินกับนักวางแผนการเงินมืออาชีพ
เขาจะเร็วขึ้นไหม
ค่ะ
แปดสิบผมจะทำตรงแปดสิบให้ดูก่อน
นะคะ ส่วนใหญ่ก็บอกว่ารายได้มาจากเงินเดือนค่ะ
Planning for Fans Smart Money กิจกรรมสุดพิเศษสำหรับแฟนรายการ Smart Money ห้าสิบ ท่านที่อยากรวยด้วยแผนการเงิน สิบแปด มิถุนายนนี้ ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่ม คุยกับนักวางแผนการเงินแบบตัวต่อตัว และถามสดตอบจริง ทุกเรื่องการเงิน สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติมหรือสมัครเข้าร่วมกิจกรรมที่ Facebook Smart Money ขีดล่าง Money Channel รีบหน่อยนะคะ เพราะเรื่องเงินไม่เคยรอใคร